กะเพราเป็ดหอมๆค่ะ
สานฝันสตอรี่สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะมาเก็บผักหน้าบ้านไปทำกับข้าวมื้อเย็นกันค่ะ ก็วันนี้จะทำผัดกะเพรานะคะ ส่วนกะเพราที่เลือกตัดจะเลือกตัดที่เขาเริ่มแตกช่อดอกแล้วค่ะ จะทำให้ต้นแก่ช้าค่ะ ก็ตัดแล้วก็จะได้มีหมุนเวียนกินตลอดได้กะเพรามาแล้วค่ะ ต่อไปก็จะเก็บสลัดไปกินกับส้มตำนะคะ สลัดจริงๆแล้วก็ปลูกเยอะนะคะ แต่ว่าเขาเหมือนเมล็ดเขาไม่งอกค่ะ ช่วงนี้แสงน้อยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ อย่างน้อยก็มีผักคอยหมุนเวียนกินตลอดนะคะ อาจจะไม่เยอะหรือว่าไม่ค่อยงาม เพราะว่ามีปัญหาเรื่องแสง แต่อย่างน้อยผักที่เราปลูกเนี่ยค่ะ ก็ดีต่อสุขภาพเรานะคะ อาจจะงามหรือไม่งามก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราปลูกกินเองค่ะ ได้มาแล้วค่ะ เลดคอส โหระพานะคะ โหระพาค่อนข้างปลูกง่ายเหมือนกันค่ะ เพราะว่าปลูกทิ้งไว้แล้วก็คอยรดน้ำเติมปุ๋ยหมักให้เขาหน่อยนะคะ เขาก็จะแตกยอด โหระพาจริงๆแล้วปลูกต้นเดียวก็พอค่ะ เพราะว่าส่วนมากก็นานๆทีจะได้ใช้นะคะ เขาจะคอยแตกกิ่งก้านสาขาไปเรื่อยๆค่ะ เวลาตัดยิ่งตัดยิ่งโตนะคะ เขาก็จะขยายเพิ่มไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นอัญชัน ตรงนี้เคยปลูกอัญชันรอบที่แล้ว แล้วพอหน้าฝนเหมือนเมล็ดเขาที่เคยร่วงอะค่ะ เขาก็จะงอกขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขาเลื้อยไปตามสบายเลยค่ะ อัญชันก็คอยเก็บได้ตลอดนะคะ ทั้งกินสดแล้วก็ทำน้ำดื่มสมุนไพรได้หลายเมนูเลยค่ะ อัญชันก็อร่อยค่ะ อันนี้เป็นกุยช่าย กุยช่ายจะเวลาตัดจะตัดทั้งกอเลยนะคะ อันนี้กอที่แล้วที่เคยตัดไปรอบก่อน แล้วก็รอบนี้จะตัดกอถัดไปเลยค่ะ เวลาตัดเราก็ตัดทั้งกอแบบนี้เลยค่ะ ก็จะทำให้เรามีหมุนเวียนกินเรื่อยๆนะคะ พอเรายิ่งตัดเขาก็จะยิ่งขยายออกเรื่อยๆค่ะ ได้มาแล้วค่ะ ผักจากสวนหน้าบ้านค่ะ ดีต่อใจแล้วก็ปลอดภัยต่อสุขภาพเราด้วยนะคะ เมนูเย็นนี้จะทำส้มตำไข่เจียวชะอม แล้วก็กะเพราเป็ดสับค่ะ ก็ใช้วัตถุดิบจากที่เรามีภายในบ้านนะคะ ค่ะ ก็โขลกพริกกระเทียมตามชอบเลยนะคะ แล้วแต่ว่าใครชอบแบบเผ็ดมากเผ็ดน้อยค่ะ ก็จะผัดให้หอมๆหน่อยนะคะ
อันนี้จะใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ ใส่ไปเลยน้ำตาลมะพร้าวจะไม่ค่อยหวานมากนะคะ นี่ก็จะเป็นผงปรุงรสค่ะ แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ ใส่อย่างละนิดละหน่อยค่ะ ประมาณว่าเราชอบรสชาติแบบไหนนะคะ ก็โอเคนะ พอผัดไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวน้ำเขาก็จะเริ่มแห้งเองค่ะ ก็ไม่ต้องเติมน้ำเลยนะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ บางคนก็ชอบแบบแห้งๆน้ำน้อยๆ บางคนก็ชอบแบบน้ำเยอะๆค่ะ กะเพราเป็ดหอมๆค่ะ
ไข่เจียวชะอมค่ะ หลังจากปรุงรสตามชอบแล้วนะคะ ก็ตีไข่ให้เข้ากันเลยค่ะ พอไข่ได้ที่แล้วนะคะ ก็จะเติมชะอมลงไปค่ะ พอดีในตู้เย็นมีชะอมนะคะ ก็เลยนึกอยากจะกินค่ะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ พอส่วนผสมต่างๆเข้ากันแล้วนะคะ เราก็นำไปทอดค่ะ ตอนทอดนะคะ เราก็เช็คดูว่าเราอยากได้เนื้อไข่ประมาณไหนนะคะ แล้วแต่บางคนก็ชอบแบบกรอบๆเกรียมๆนะคะ อันนี้เอาตามที่เราชอบเลยค่ะ ต่อไปทำส้มตำกันค่ะ ก็พริกกระเทียมความเผ็ดตามชอบเลยนะคะ วันนี้จะใช้ทั้งพริกแห้งแล้วก็พริกสดค่ะ ก็ตำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าละเอียด แล้วแต่ว่าใครจะชอบพริกแบบละเอียดมากละเอียดน้อยนะคะ ก็ใส่มะเขือเทศลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นมะเขือเหลืองนะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ บางคนก็ไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แต่มะเขือเหลืองมันจะทำให้ส้มตำจืดนิดนึงนะคะ ต้องรีบกิน วันนี้จะเน้นรสชาติประมาณเปรี้ยวหวานค่ะ ก็ใส่มะนาวลงไปเลยค่ะ น้ำตาลที่ใช้จะใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ อันนี้จะไม่ค่อยหวานมากค่ะ เป็นน้ำตาลมะพร้าวออร์แกนิกนะคะ ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามชอบเลยนะคะ บางท่านไม่ชอบกินหวานก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้ค่ะ อันนี้เราก็จะใส่ตามความชอบเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่วันนี้ใช้เป็นน้ำปูร้านะคะ ก็คือน้ำปลากับน้ำเหมือนเขาเอาปูมาหมักทำปลาร้าค่ะ ผสมกันสีเขาจะดูเข้มๆหน่อยค่ะ รสชาติก็โอเคนะคะ มีกลิ่นหอมปูนิดนึงค่ะ ก็จะตำไปเรื่อยๆนะคะ ให้ส่วนผสมต่างๆเข้ากันค่ะ ก่อนที่เราจะใส่เส้นนะคะ เราก็จะชิมรสดูก่อนว่าเราชอบรสชาติประมาณไหน พอได้รสที่โอเคที่เราชอบแล้วก็ใส่เส้นมะละกอลงไปเลยค่ะ เราก็จะตำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเส้นเขายุบๆหน่อย แล้วแต่คนชอบบางคนก็เดี๋ยวมาลองชิมรสกันเลยค่ะ อันนี้รสชาติที่ได้นะคะ ก็จะประมาณเผ็ดเปรี้ยวหวานค่ะ วันนี้อยากกินแบบรสจัดๆหน่อยนะคะ ปกติก็ไม่ได้เผ็ดขนาดนี้ค่ะ วันนี้รู้สึกว่าอยากแซ่บๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะกับข้าวมื้อเย็นของเราค่ะ ก็จะมีส้มตำ กะเพราเป็ด ไข่เจียวชะอม แล้วก็ผักสดๆจากสวนค่ะ ในบ้านแสงอาจจะน้อยหน่อยนะคะ ภาพอาจจะดูมืดๆ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ